เต็มละไป
ใช่ดูไม่เอา
เออ จะเอามาจบคลิปดีนี้
ไปใหญ่
ไหน จ้ะ
นู่น
โอ้
นี่อีกหรอก
ไหน โอ้โห เห็ดขาวเห็ดขาว สวัสดีครับ <laughs> วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำอะไรจ๊ะ
เจ๊ ดูน้ำท่วม
ดูน้ำท่วมมันท่วมเยอะมากไหมปีนี้เนาะ
เยอะ
ก็เยอะอยู่นะ
แต่ไม่เห็นปลา
จ้ะ ปลาไม่เห็นหรอกก็น้ำมันเยอะอ่าก่อนจะไปชมฝากอะไรท่านผู้ชมนะจ๊ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคนแอนหอมใน channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
จ้าเอาไปดูกันเลยจ้าวันนี้น้องกิเต็มหายป่วยแล้วนะจ้าอ่าแล้วก็จะพาท่านผู้ชม ไปดูน้ำท่วมอ่าไป
อุ้ยมีไข่ด้วยไข่ของหอยเชอรี่
อืม จ้ะไปไปดูนาข้าวว่ามันเป็นยังไงเนาะมันท่วมเยอะไหมเนาะ
นี่
นาข้าวเขานี่เนาะ
น้ำจะไม่ น้ำจะข้าวจะไม่เห็นอยู่แล้ว
จ้ะ โอ้เขาสิบ่เห็นอยู่บ่
อ่า
น้ำมันหลายแม่นบ่
ก็ดู
น้ำมันหลายเขาสิบ่เห็นเลยแม่นบ่เนี่ยโอ้ยเห็นยังไงเนาะสิได้กินเขาเนาะชาวนาเฮานี่เนาะ หืม น้ำมันหลายแม่นบ่อาพาท่านผู้ชมยางไปเบิ่ง ป่ะ อันนี้คลองคลองน้ำก็หลายค่ะ จ้ะ ไหนทุ่งข้าวเป็นยังไงมั่งเนาะทุ่งข้าวเนาะ
ไม่เหลือ น้ำไหล
โอ้ยทุ่งข้าวก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
นะน้ำไหล ไปดูคลิปป่าได้นะน้ำท่วมเต็มเลย
เป็นจังซี่ล่ะจ้า จ้าน้ำที่ไหนก็มีหมดเนี่ยจ้า
ที่ป่าก็มี
จ้าป่าเห็ดก็ไม่มีเห็ดจะเก็บแล้วเนาะ
หาหาไปดูคลิปป้าตาลป้าตาเจอเห็ดละโงก
อืม
เห็ดละโงกเหลือง
ไป
ไม่ใช่ละโงกแดงเลย
นี่เขาฟังคลองเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ฟังคลองนี่ก็คลองน้ำก็เต็มคลองเนาะค่ะเนาะ อันทางนี้ก็เป็นหน้าเพิ่นก็เหลือแต่ป้ายเหลือแหน่บ่เหลือแหน่เนาะค่ะ ไป แล้วน้องกิ๊บเต็ม สิพาท่านผู้ชมไปไหน หืม
เรือ
จะพาท่านผู้ชมไปไหนโอ้เห็ดเห็ดแต่เห็ดเบื่อเห็ดบ่ออกดอกน้ำมันท่วม ไปพาท่านผู้ชมไปสวนเฮาดีกว่าปะ
ไปกันเลย
อันนี้ก็หน้าติดสวนเนาะค่ะเนาะหน้าหน้าอันนี้เพิ่นติดสวนเฮา
ตามมากันเลย
ค่ะ ค่ะในสวนเฮาอยู่ทางนี้ค่ะ อ่ะน้องกิ๊บเต็มจะพาไปรอสวน
ยังไม่ได้เปิดท้องด้วย
รอหน่อยนึงค่ะวันนี้ก็มันเย็นแล้วค่ะ ค่ำแล้ว สิเขาบ้านเนาะค่ะเนาะพาน้องเต้เวลเขามาล่ะ เขาขอก แม่งอย่างนี้โอ้แม่งเต่าทองให้ให้เบิ้ง
แดงจี๊ด
ไหนแมงเต่าทอง
เห็นปลาทอง
โอ้ยแมงเต่าทองก็เห็นน้อยเดียว ไป ไปเดินไปเลยไปเลย
ป้าตาอันนี้เขาเรียกว่า ป้าตาอันนี้เขาเรียกว่า
ไหนเขาเรียกว่าอหย่างไงเบิ้งเบิ้งเบิ้งเอาขาออกเบิ้งนั่น
เนี่ย
ไหนไหนใช่เบิ้ง
เนี่ย
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าต้นตุ้มกา
ตัวตูมก้า
เออต้นตุ้มกานั่นมันมีหน่วยนำก็มีดอกนำ ค่ะไป
มีหน่วยหนึ่ง
อืมมีลูกด้วยแล้วก็มีดอกด้วยอ่ะเต็มเลย
นั่นไง
ไปอยากไปเลยจ้า
มีปลาไหม
ไป
ปลาไหม
ไปไปไม่มีลอกป่านั่น มีแต่น้ำในน้ำเยอะๆลึกๆไป
แต่ในนี้มีปลา
ไปไปเดินเลยเดินเลยจ้า ไป น้องกิ๊บปิ้มจะพาไปรอสวนยามแรงเนาะค่ะเนาะไป
แกขาวมีไหม ไปเรื่อยๆ
อ่าเดินไปเรื่อยๆไปอยู่หน้าสวนเรา
แล้วมีขาวไหมเนี่ย
อ่ะเฮ็ดบ่มีดอกเฮ็ดกันอยู่ป่าพุ่นละจ้ะ นี่สวนบรรยากาศสวนเฮาเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามแรงเนาะค่ะ นี่หน้าสวนเฮาก็เป็นคลองเนาะค่ะเนาะ ไป ไป น้องกินเต็มสิพาเลาะสวนยามแรงจ้ะ สวนจะสาน้ำเนาะค่ะเนาะ จ้ะ อ่ะ ยางเร็วเร็วน้องกินเต็มยางมาทันเลย จ้ะ หายป่วยใหม่ๆก็อยากออกมาทงมาทาเนาะค่ะเนาะน้องกินเต็มก็ได้
ป้าตาดอกอะไรทำไมสวยดีจัง
ไหนดอกอะไรจ๊ะ
ดอกพุด
ดอกอะไรจ๊ะ
ดอกอะไรอ่ะ
ดอกพุด
ดอกพุด
โอ้โห ดอกพุดงามงามเนาะค่ะออกดอกขาวเต็มไปหมดเนาะค่ะเนาะดอกพุด
พุด
จ้ะ สวย
อ้าว
สวยแฮะมันสวยมาก จ้ะ
โอ้ย
ไหน มีอะไรมั่งสวนเรา น้องกิ๊บเต็มกับตากับหาแต่เห็ดเนาะนี่ก็คือเห็ดเบื่อ เพิ่นก็ว่าแต่เห็ดกินเนาะค่ะน้องกิ๊บเต็มก็ได้
ด้วยขาวอ่ะ
ไป ไป จะไปดูหน้าสวนเราหรือว่าหลังสวนเราดี
ทำสวน
หลังสวนดีกว่าเนาะว่าน้ำมันเยอะไหมเนาะ จ้ะ น้ำก็ว่าไรแล้วค่ะในคลองข้างหน้าเนาะค่ะเนาะมันจะมีอยู่หลองข้างข้างหลังเนาะค่ะเนาะ ไปไป ไปเลยไปเลยจ้า ย่างมากกับเพิ่นมาพอเฮ็ดแดงบ่ต้องเก็บดอกเอาไว้เป็นเสือให้เบิ่งให้ป่าเบิ่งแน่ว่ามันมี
มันนี่มันนี่มันนี่มันเนี่ย
หมอโอ้ย พอเฮ็ดแดง สวนเราก็มีเฮ็ดแดงนะคะ ออกเยอะ เหลือเฮ็ดปวกเนาะค่ะเนาะบ่ทันได้ออก ต้องต้อง มาเลาะเบิ่งดูดูเบิ่งบ่อยๆจังสิพอมันเนาะค่ะเนาะอ่ะไปเดินเลยจ้ะเดินเลย อ่ามาเลาะสวนยายแม่นบ่อ่าไปเบิ่งบักแตงเบิ่ง ยายเก็บไปหรือยัง
ไปหรือยังวู้
โอ้ยน้ำเต็มหล่องหลายเยอะ เอาเดินดีๆแล้วจ้ะ
เสร็จอะไร
อ่ะไปไปไม่ต้องเก็บบางเฮ็ดนะนะ อ่ะ อ่ะไปเดินดีๆเด้อ
เดี๋ยวดีเนาะ
ไปไป โอ้โหน้ำเต็มร่องเลยเชียวเหรอ
ไม่น้ำแตกนี่ไงหน่วยเล็ก
อืมเออหน่วยเล็กว่ะอ่ะไปเออเออเห็นแล้วเห็นแล้วนู้นเต็มอยู่นู่น
นี่ไง สองหน่วย อันนี้เก็บไหม
มาเก็บดอกให้ยายมาเก็บเอง
ทำไม
หืม
ทำไมไม่เก็บ ทำไมไม่เก็บ
หืม
ทำไมไม่เก็บ
โอ้ให้ยายมาเก็บเองไงเนาะ
ทำไม
ก็บักแตงยายเนาะ จ้ะไป
เก็บไหมเนาะ เดี๋ยวจะดูไว้ เดี๋ยวจะได้ไปบอกยาย
อืม ไปไป เอายางไปทางผุนเบิ้งเห็นบอบักแตงอ่ะ
นี่ไงหน่วยใหญ่
ไหน โอ้เพิ่นตื่นเต้นเพิ่นเห็นบักแตงใหญ่หน่วยใหญ่ ไป มีอีกบ่ทางผุน
ดูดิ นี่ไงเหมือนเนี้ยตัวเป็น
หมดหรือยังจ๊ะ
นี่ไง
ไหน
นะ นี่อีกไหม
แตงใหญ่เนาะ
ใช่
ก็ชะอมเพิ่น โอ้บักแตงใหญ่เยอะแยะเลยแต่นี่เนาะ
นี่ไงหน่วยเล็ก
โอ้หน่วยเล็กหน่วยใหญ่มีเยอะแยะเลย
นี่ไงหน่วยใหญ่
ไหน จ้ะ โอ้ หน่วยใหญ่
นู่นไง
อืมบักแตงเยอะ
นี่ไง
โอ้น้ำในหลองนี่ก็ไหลแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวต้องไปเลาะเบิ่งว่าน้ำข้างนอกมันไหลส่ำใด
นี่ข้าวนี่ข้าว
จ้ะ
ข้าว ข้าว
ไหนไหนไหน โอ้น้ำก็จะท่วมเขาล่ะ จ้ะ
มะละกอจะอยู่รอดไหมเนี่ย
จะพาไปดูอะไรจ๊ะนาข้าวเหรอ หน้าเขาหลังสวนเฮาเนาะ หน้าเฮาเองแหละหลังสวนเป็นจังไดแน่ นี่ค่ะมื้อนี้น้ำเขาไหลก็เมื่อวานเนาะค่ะเนาะ
ก็ปลอดภัย
น้ำเต็มหลองฟังนี่แหละค่ะ โอ้
แล้วเราก็จะไปดูฝั่งนู้น
จ้ะจ้ะจ้ะ โอ้ยน้ำไหลตัวนี้
ยังเหลือ
หืม
ยังเหลือ
ยังเหลือหรือ เขาเฮายังเหลือแม่นบ่นี่
ยังเหลือ ยังเหลือเยอะ
โอ้เขาเฮายังเหลืออยู่เนาะทางนี้สูงพูดแนบไปใกล้ๆเห็นบ่ค่ะท่านผู้ชม
เห็น
มีแต่น้ำเนาะค่ะเนาะขาวจันพานอยู่ จ้ะ
ใช่ไม่ใช่บักชีดานะ
จ้ะ น้องกินเต็มไปยืนทางนู้นสิ
ไม่
ว่าน้ำมัน
เยอะ
เยอะมากขนาดไหน เดี๋ยวไปดูสิ มันเยอะกว่าปีที่แล้วหรือเปล่า ก็ยังไม่ถึงเนาะ อ่ะพอแล้วแหละ เยอะไหมตรงนั้นแต่เยอะไหม
เยอะ
เยอะมากเลยใช่ไหม
ขึ้นมาแล้ว
อ่าเอามากลับเข้ามาเลยปะ
แข็งมาก
พิสูจน์แล้วว่ามัน
นึก
เยอะใช่ไหม ค่ะ ลองคางนี้ของเฮาเนาะค่ะเนาะ เต็มเหมือนกันเนาะค่ะเนาะ
โอ้โหผักบุ้ง
ใช่แล้ว ผักบุ้งก็จมน้ำไป ไป
เพื่อนขึ้นมาแล้ว
อืม
ดูข้าวทางนู้น
อุ้ยทางนู้นก็น้ำเยอะ
เดี๋ยวไปดูดิ แดงไงทางนู้นจะเหลือง
ทางนู้นมีหยางยายปลูกหยางทางนู้น
อะไรนู่น
ปลูกปลูกถั่วแม่นปะ
เดินน้องเจอเห็ดอยู่ที่นั่นเนี่ย
มาไป เจอแต่เห็ดเบื่ออีกแล้วมาไปจะไปเล่นมันเห็ดเบื่อไป ไปเดินไปเรื่อยๆแล้วจะค่ำแล้วจะมืดแล้วไป
โอ้ ยังวิ่งวิ่ง
ไป
เดินไปทานด้วย
อืม น้ำไหลเนาะ
นี่เราจะทิ้งเชื้อเห็ดแดงไว้ตรงนี้
อืมทิ้งเสือไว้มันก็ออกกันเนาะเห็ดนั่น
นะ
ไป
เดี๋ยว เดี๋ยว
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ไป น้องกิ๊บเต็มมาอย่างนี่จุดประสงค์สิมาอย่างกาวะ
อะไรพี่
หันหน้ามาเบิ้ง สิมารอเห็ดแม่นบ่ เอาไปไปรอก็ไปรอเบิ้งค่ะเดียวเร็วเร็วสิเผากลับเร็วเร็วเร็ว
ไม่มี ไม่มีเลย
มืดแล้วไปรีบเดิน มาไป
ไม่ใช่แล้ว ลุงแบบ
จุดประสงค์มาสวนนี่อยากมารอเห็ด
ลุงแบบ ลุงแบบบอกว่าเจอเห็ดแดง
จะเงอจะแงะ ไป
ลุงแบบเจอเห็ดแดงอยู่ตรงไหนนี่
เอาไปเดินไปเรื่อยๆเห็ดอะไรเนี่ย
นี่เห็ดแดง นี่ นี่ไงอีกดอกหนึ่งแล้ว
โอ้ ไหน เห็ดอะไรเนาะ เห็ดก็ไว้แถวนี้แหละ มันเป็นเสือต่อไปมันออกเยอะๆค่อยเก็บ เคบอ
นี่
โอ้เห็ดขาวใช่ไหม อ้าวเห็ดขาวก็มี
เห็ดอะไร
เห็ดขาวเอาไว้นี่แหละไม่ต้องจับมันมามาไปแล้วมันออกเยอะๆเออเจอดอกหนึ่ง
เจอดอกหนึ่ง ขาว
ไป
ทางไหน
ถ้ามันออกเยอะๆค่อยเก็บ
อ่ะไปทางไหน
ไปทางนู้นไป
อ่ะ ตกใจ
โอ้โห
นี่อีกดอก
อะไร
นี่อีกดอก
โอ้โห
นี่อีกดอก
ไหน โอ้โห เห็ดขาวเห็ดขาวแม่นบอ
ใช่ใช่ใช่
อือหือก็เอาไว้นี่ละ
สวย
สวยเชียวเห็ดขาวหรือว่าเห็ดหลังแหล่
ใหญ่
ขออนุญาตด้วยค่ะ คือเห็ดหลังแหล่เอง เอาไว้นี่แหละ เห็ดหลังแหล่หรือว่าเห็ดนาแหล่แม่นบ่
อีกไหม
โอ้สวนเราก็มีแล้วเนาะ
ใหญ่ก็ใหญ่
โอ้โหโอ้โห
ดอกเล็ก
เห็ด นาแหล่สีชมพูแม่นบ่
ใช่อันนี้มันขาว
อืมมันออกขาวๆแน่มันบ่ชมพูแห้ง มา โอ้ เยอะแยะเยอะแยะ
มีอีกไหม
ไป ไปไปไปจะกลับกันแล้วครับลุงบาท จะเสร็จแล้วไปไปไปดูไปเลาะลุงบาทพาเลาะ ลุงบาทใส่มองมากับพามามาเลาะเบิ่งว่าน้ำมันคือหลายแท้ ไปเบิ่งนึง น้ำมันซึมเข้าจากข้างนอกเนาะค่ะเนาะ จ้ะน้ำในสวนก็เริ่มไหลขึ้นมาเรื่อยๆ จ้ะน้ำในหล่องเนาะค่ะ นั่นน้ำข้างนอกเพิ่นค่ะ น้ำข้างนอกเพิ่นก็ พอดีกับหล่องเนาะค่ะเนาะ โอ้ น้ำเยอะน้ำเยอะ ขอให้มาแค่นี้เด้อ
ได้เลยเนี่ย
อย่ามาหลายกว่านี้อีกค่ะมาสำนีก็พอดีนะคะ เนี่ย
ยามันเน่า
ไป น้ำเต็มหล่องไปไปไปเดินเดินเดินเลย
ธิดามันเน่าไหมเนี่ย
ลุงแบบพาหาบอกฝรั่งบอกสีดากินเนาะค่ะเนาะ
ถูกไหม
ไม่สุกมันเน่า
โอ้ยตายดีเฮ็ดหยังนั่นเนาะ สิมาเลาะบอกละมุดยายแม่นบ่ให้เบิ่ง
มันสุกหรือเปล่า ดูดูลูกนั้นได้สุกไหม
ดูสิไม่สุกไม่สุกมันยังไม่โตเลยอ่ะเบิ่งสิ
อันนี้มันโตแล้ว
อ่าดู
ยังยังไม่แก่
โตแล้วยังไม่สุกเลย
โอ้โหมันเยอะแยะด้วยตัวนี้บอกละมุดนี่แม่
บุ
เอ้านั่นดกดกข้างนั้นไปดูสิไปดูสิ
ดูหน่อยดิมันดกไหมเนี่ย
โอ้บ่ได้มาฟังนี่ด้วยเติบ
ยังไม่โต
ไหนไหนไหน
ไม่โตนู่นนู่นนู่น้
โอ ละมุดยายดกจริงๆเลยยังยังไม่ต้องบีบมากกันไม่สุกหรอกจ้ะมันยังอ่อน่อยู่
นู น นู่น
โอ้โห
นู่น
เต็มเลยไหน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  โอ้โห นู่น เยอะแยะเลย
มาตาม
หือ
ระวังปลานะ
ละมุดยายใช่ไหมเนี่ย ไหม
ใช่
โอ้ ละมุดละมุดละมุด เยอะแยะเลย เอาอ้วน ติดเต็มเอ้ยมานี่แป๊บนึงแล้วไป
ตัวนี้ไม่มีแรก
เดินไปเรื่อยๆสิ หลังสวนเรามันเป็นยังไง
หนาวแล้วนะ
อ่าลมมาแล้วไป
นะปะ
โอ้ลมเย็นสบายเลยเนาะ บรรยากาศกะลมเย็นสบายเนาะค่ะเนาะบรรยากาศข้างนอกท้องฟ้าแจ่มใสเนาะค่ะเนาะ
โอ้เห็ดเบื่อ เบื่อ
ไปมีแต่เห็ดเบื่อละปะ เอาไปกันเริ่มจะมืดละ
ใช่เราจะไปกลับบ้าน
โอ้โหเราแวะดู ฝั่งนี้ดีกว่าโอ้ยน้ำเต็มคลองเลยค่ะ
กล้วยกล้วย กล้วย
โอ้กล้วยใหญ่ใหญ่ใหญ่ลืมกล้วยอันนี้บ่นี่ โอ้ไป
เราก็ไว้ดูสวน
อืม ไปไป
ไว้ ทำไมขวางทางแบบนี้
อ่าเก็บสิจ๊ะอ่า อ่าเก็บเก็บเอาไว้ข้างๆจ้ะเก็บไว้ข้างๆจ้ะ โอ้เก่งมากครับอ่าอย่างนั้นแหละไม่ขวางทางเราเราก็ต้องเก็บว่าเราจะกลับทางเดิมดีไม่ต้องอ้อมมา กลับทางเดิมดีกว่า
จะไปดูเห็ดขาวด้วย
อืมไป
ดูเห็ดขาวด้วย
เพราะเรารู้แล้วว่าน้ำมันเยอะเดี๋ยวค่อยจัดการใหม่ว่าจะเอายังไงดี
ใช่
เนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชม น้ำเขามาถึงเต็มหลองแล้วค่ะ
ใช่
จ้ะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะไป
ใช่
ไป ไปกันเลยจ้ะ โอ้ยนี่อันนี้กินเต็ม
ฮะ
นั่นมะพร้าวกิ่งหนึ่งนะสองกิ่ง
ทำไม
เอาออกจากเขาเขาเขาเพิ่นนี่ล่ะเอามามา
เขาใคร
เขา เอ่อตะกด อ้าวเอาตะนั้นก่อนเออดึงมาดึงมาเอาดึงออกมาเออมันขึ้นถือเขาเพิ่น เขาต้องเอาออกเนาะมันถือเขาเพิ่นเอามาอ่ะดึงออกมาอีกดึงมาอีกจ้ะ เก่งมากครับอ่ะดึงออกมาเลยค่ะ อ่า ไป
ข้าว
โอ้ยเก่งจริงๆเลยมันมันหล่นไปทับเขาเพิ่นเนาะ เขาต้องเอาออกให้เพิ่นมา จ้า
ว้าว
ว้าวเก่งมากครับอ่ะไป จ้า ไปไป
เดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวจะพาไปดูมะพร้าวปลูกใหม่ มะพร้าวปลูกไว้ มะพร้าวปลูก
มะพร้าวปลูกใหม่ มะพร้าวยายปลูกใหม่ใช่ไหม
ใช่ปลูกแบบปีก่อนเลย
เหรอ ไหนเบิ่งเนี่ย โอ้ยายปลูกใหม่ ไป
พอพอ ยังยังยัง
ไปไป
หนึ่งสอง
เบิ่งทีละอันนี้นะคุณผู้ชมกลับมาก็จะมานำเห็ดอีกค่ะ
สาม
เหลือใจว่าเห็ดหลาย เอากินเต็มก็ได้ จ้ะ
ห้า
ไป เดี๋ยวมื้ออื่น เลิกเรียนแล้วเขาค่อยมาใหม่บ่มันสิค่ำเนาะ ไปไป กลับบ้านได้แล้วลูกบัตรรอ
หกหนึ่ง
อืม สิค่ำ เดี๋ยวเอาแวะเบิ่งหน้าเขาวันนี้กัน ค่ะ น้ำเต็มเลยค่ะ แล้วหลังกินเต็มเนาะ
ดูดิ
น้ำลายแห้ง
นั่นเห็ดอะไร
โอ้ยตายแน่เหม็นแต่เห็ดเนาะ เห็ดอีหยังมึนเนี่ย มันออก ในต้นยางนามันอยู่ มีน้ำนะขี่ขาลงไปเนาะน้องกินเต็มเนาะไป
ใช่ดูไม่มีหมาบู
เออ จะเอามาจบคลิปดีนี้ดีกว่าน้องกินเต็มมาในสวนทางนี้เลยเนาะมา อ่า เขาก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะก่อนจบคลิปฝากอีกอย่างเนาะจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกประเสนของดิฉันเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป
จ้าเอาสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า